สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family นะครับ ผู้เขียนตัวโปรแกรม ODsoft ขึ้นมา คราวนี้มาดูในส่วนของการทำงานหน้าทะเบียนผู้เช่ากันนะครับ ซึ่งหน้าทะเบียนผู้เช่าตรงนี้จะมีการให้ใส่จำนวนผู้เข้าพัก นั่นก็คือเราต้องบันทึกข้อมูลผู้เข้าพักไปทุกห้องนะครับ ตรงนี้คือฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ผมจึงใส่เข้าไปด้วยเลยนะครับว่าต้องใส่จำนวนผู้เข้าพักทุกห้องที่มีการบันทึกครับ จะไปเชื่อมโยงกับการคำนวณค่าน้ำรายบุคคล เพราะว่าห้องพักแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คิดค่าน้ำแตกต่างกัน คิดค่าไฟแตกต่างกัน ก็จะมีเรียงตามมิเตอร์บ้าง เรียงตามบุคคลบ้าง อะไรก็ว่ากันไป แต่ตรงนี้คือค่าน้ำรายบุคคลครับ สมมุติว่าห้องนี้มีผู้เข้าพักอยู่ทั้งหมด สาม คน ก็จะคิดรายบุคคลครับว่าคนละ หนึ่งร้อย เวลาเก็บสิ้นเดือนก็จะมีค่าน้ำอยู่ที่ สามร้อย บาท มาดูกันครับว่าทำยังไงกันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาที่ตั้งค่าพื้นฐาน ซึ่งตรงนี้ตรงบรรทัดหัวข้อการคิดค่าน้ำจะมีหน่วยละนะครับ หน่วยละตรงนี้เราจะไม่สนใจนะ เพราะว่าสมมุติว่าเขาใช้ สิบ หน่วย คุณใส่ไปหน่วยละ สาม บาท ก็เดือนนั้น สามสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีขั้นต่ำด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าใช้ไม่ถึง ห้า หน่วย คุณคิดเขา ห้าสิบ บาทครับ ตรงนี้ก็คือต้องมาติ๊กตรงกำหนดขั้นต่ำตรงนี้นะครับ อันนี้คือในกรณีหน่วยนะ แต่ถ้าสมมติว่าคลิกในตามผู้เข้าพักนะครับ ก็ตรงนี้เลย คิดตามผู้เข้าพัก เสร็จแล้วเราจะคำนวณราคาต่อหัวเท่าไหร่ มาดูกันตรงนี้นะครับ ก็คือคิดเงินตรงนี้ครับ สมมติว่าเราคิดเงิน หนึ่งคน ห้าสิบ บาท ง่ายๆไปเลยเนาะ ถ้าสมมติว่าใช้กำหนดนี้มันจะได้ มันจะได้ดูไม่งงนะ เป็น ห้าสิบ บาท เราก็ใส่เข้าไปเป็น ห้าสิบ แต่ถ้าสมมติว่า หนึ่งคน หนึ่งร้อย บาท เราก็ต้องใส่เป็น หนึ่งร้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะใช้เป็นเลข ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง คนนะครับ ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง คนนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บกดปุ่มแก้ไข อย่าลืมนะครับ กดปุ่มแก้ไขด้วย คราวนี้ถ้าไม่มั่นใจเรากดปุ่ม refresh ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็คือคิดตามผู้พักเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมจะไปทำการเพิ่มผู้สมัครใหม่เข้ามา หนึ่ง คนนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น เจ็ดแปดเก้า ครับดู อ่ะ นี่นะครับ สาม คน พอ สาม คนเดี๋ยวจะไปคำนวณรายละ ห้าสิบ บาท รายเดือนก็จะออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ มาที่ประมวลผลครับ แล้วก็ไปทำใบแจ้งหนี้กัน แล้วก็เลือกเดือนขึ้นมา แล้วก็กดสร้างใบแจ้งหนี้ครับ ปุ๊บ พอสร้างเสร็จปุ๊บ ก็จะออกมาครับ พอออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ครับ อันล่างไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้คือ demo นะ แต่ให้ดูเลขห้องนี้ครับ ก็คือ เจ็ดแปดเก้า เห็นไหมครับ เจ็ดแปดเก้า ค่าน้ำมันจะขึ้นมาเลยครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าสมมติคุณจะเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อย ก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไร ทางด้านขวาก็จะปรากฏเป็นเลข สองพัน ขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผม refresh ดู แล้วก็แสดงปุ๊บเนี่ยยังเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าสมมติต้องการแก้ไขก็แก้ไขได้นะครับ สามร้อย เสร็จแล้วก็กดปุ่ม บันทึกใบแจ้งหนี้ ตรงนี้ก็คือจะ บันทึกแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ทั้งหมดในส่วนของการ แก้ไขของลูกค้าเองครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะปริ้นนะ ก็กดปุ่มแสดง เลือกตรงนี้ครับผม กดปุ่มเลือกนะ แล้วก็แบบมาตรฐานนะครับ พิมพ์แบบฟอร์มที่เลือกครับผม ปุ๊บก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณคลิกขวาแล้วก็ปริ้นอีกทีหนึ่งครับ เพื่อที่จะมั่นใจในการปริ้น ในแต่ละ ข้อมูลต่างๆของทางลูกค้าเองนะครับ ซึ่งแบบฟอร์มตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นแบบฟอร์มมาตรฐานที่ใช้งานกัน ถ้าสมมติว่าอยากจะแก้ไขให้เฉพาะกับทางลูกค้าหรือคนใช้งานเอง อันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่โปรแกรมผมยังดำรงอยู่นะครับว่าใช้งานฟรี ก็กดปุ่มปริ้นปุ๊บก็เลือกเครื่องปริ้นไปครับว่าไปปริ้นออกที่ไหนนะครับ หรือว่าปริ้นออกเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ลอง ปริ้นขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เลือกเป็น Save as พี ดี เอฟ นะครับ อ่ะ แล้วก็กดปุ่ม Save นะครับ Save เสร็จปุ๊บผม save ไว้ที่หน้าจอ Desktop เดี๋ยวลองดูนะ พอหน้าจอ Desktop ปุ๊บเรากดปุ่มบวกก็ อ่ะ เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ โปรแกรม พี ดี เอฟ ปุ๊บลากขึ้นมาปุ๊บก็ไปปริ้นตามชอบได้เลยนะครับ อันนี้คือ address ของตัว พี ดี เอฟ นะครับนะครับ อันนี้ก็คือ ฟังก์ชันในการคิดค่าน้ำค่าไฟรายบุคคล ครับ ก็สามารถใช้งานกันได้นะครับ ตั้งค่าพื้นฐานเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าใคร สนใจก็ลองใช้งานดู ถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้ผม demo ให้ดูว่าโปรแกรมเป็นยังไงใช้งานยังไง แล้วก็อยากจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมให้อยากเพิ่มตรงนู้นตรงนี้ยินดีนะครับ ต่อเข้ามาได้ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมด้วยนะ